สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High-Tech Micro System นะครับ มานำเสนอตัวกล่องตัวใหม่ของเรานะครับ ชื่อว่ากล่อง เอช เอ็ม เอส Unlock CarPlay นะครับผม รุ่น Ultra นะครับ ตัวใหม่เลยนะครับ เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม แล้วนะครับ ซึ่งใหม่ที่สุดในท้องตลาดนะครับ ผมจะมาทดสอบในรถ Mercedes-Benz E สามร้อย อี นะครับ แบบจอใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น เอ่อ ซี พี ยู ของเขาจะเป็น ซี พี ยู RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยนะครับ ซึ่งให้มาดีมากเลยนะครับ อันนี้ผมได้เสียบทำการเสียบ ยู เอส บี Type C กับตัวรถ แล้วก็ตัวกล่องเรียบร้อยแล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่จอครับ ตัวกล่อง Unlock CarPlay รุ่น Ultra เนี่ยเขาจะทำงานโดยใช้ CarPlay จากโรงงานของรถนะครับ ตัวรถเขาจะมี CarPlay อยู่แล้ว เราก็เปิดใช้งานได้เลย นี่ครับ หน้าตาของกล่อง เอช เอ็ม เอส CarPlay Unlock นะครับ เอช เอ็ม เอส CarPlay รุ่น Ultra นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ มีแอปต่างๆมากมายให้เราเลือกเล่นได้เลยนะครับ และตัวนี้ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ สามารถใส่ซิมได้นะครับ รับรองซิม สี่จี เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเล่น YouTube ดู เพราะผมใส่ซิมเรียบร้อยแล้ว มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เขาแล้วอันนี้จะเป็นโฆษณาของ YouTube นะครับ ปรับเสียงลดเสียงที่ลดปกติเลยนะครับ นี่ อ่า control พวงมาลัยใช้ได้นะครับ โอเค ถ้าเราอยากจะดู YouTube ด้วยเล่น map ไปด้วยก็ได้นะครับ ก็คือจะมีสองฟังก์ชันนะครับ เป็นอย่างนี้ เอ่อ Split View นะครับ ก็คือแบ่งหน้าจอเล่น map ไปด้วย แล้วก็ฟัง YouTube ไปด้วย เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดู เดี๋ยวหาตำแหน่งก่อน ตอนนี้อยู่ใต้ตึกนะครับ น่าจะ จี พี เอส น่าจะรับไม่ได้ โอเค สมมติเราเปิด map ไว้นะครับ เปิด map ไว้นำเส้นทาง เอ่อ นำทาง ได้เส้นทางขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ อ่า มาแล้ว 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 เดี๋ยวลองสั่งงานด้วยเสียงดูครับ เมกะบางนา นำทางเริ่มเลย นี่ครับ เรา เราอยากจะทำ Split View แบ่งหน้าจอให้แตะหน้าจอหนึ่งทีนะครับ เปิด map จอใหญ่เอาไว้นะครับ ขั้นตอนแรกแตะหน้าจอหนึ่งที ตัว control ขึ้นมา คลิก คลิกปุ่มที่สองนะครับ แล้วก็เลือกแอป YouTube อย่างนี้ครับ เราก็จะได้ Split View แบ่งหน้าจอเล่นควบคู่กันไปกับการเดินทางของเราดู map ไปด้วยนะครับ ฟัง YouTube ไปด้วยอย่างนี้ครับ คือค่อนข้างดีเลยสำหรับการเดินทางนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ Picture in Picture นะครับแต่เปิดหน้าจอ map จอใหญ่แบบนี้เหมือนกัน แตะหน้าจอหนึ่งที control ขึ้นมาครับ คลิกไป กดปุ่ม Home นี่ครับ เราก็จะได้ เล่น YouTube จอใหญ่ไปเลยนะครับ ดู map จอเล็กอย่างนี้ก็ได้ครับ ค่อนข้างดีเลยสำหรับเราใช้รถในการเดินทางดู map ของเราอย่างนี้ครับ คือกล่องตัวนี้เขาให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วไวมากด้วยนะครับ ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ จะเล่นดูทีวี Netflix ได้หมดเลย หรือลงชื่อเข้าใช้ใน Play Store โหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งตัวกล่องตัวนี้สามารถทำ Wireless CarPlay Wireless Android Auto ได้ด้วยนะครับ โดยเข้าไปที่แอป Z-Link ตัวนี้ครับนะครับ เราก็เชื่อมต่อมือถือของเราเชื่อมต่อบลูทูธกับเขานะครับ แล้วมือถือเราจะถามว่าจะใช้ CarPlay ไหม ถ้าใช้ CarPlay ก็จะขึ้นขึ้นหน้าเป็น Wireless ให้เลย Wireless CarPlay Wireless Android Auto ได้หมดเลยนะครับ ผมทดสอบ Netflix ให้ดู คือตอบสนองไวมากครับกล่องตัวนี้ แนะนำเลยนะครับ ดูกอ Netflix อืม อืม ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะครับ อืม การเปลี่ยนภาษา อ่า เปลี่ยนเสียง เสียงคำบรรยายเปลี่ยนได้ปกติเลย เหมือน Netflix ที่เราใช้ในบ้านปกติเลยนะครับ โอเค ทำเป็น Picture in Picture ได้ด้วยนะครับ Netflix เราเปิดจอเล็กก็ได้นะครับ แล้วก็ดู map จอใหญ่ อ่า แบบนี้ โอเค ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อทีมงาน High-Tech Micro System ได้เลยนะครับ กล่องตุ้นตัวใหม่ของเรานะครับ ชื่อว่า เอช เอส CarPlay Unlock นะครับ รุ่น Ultra นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ